วันนี้เราจะเดินทางไปวัดป่าพึกนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมอยู่บางปะม้านะฮะ คือมีท่านพระอาจารย์คนหนึ่งนะครับเขาทานดีแล้วก็บอกลูกศิษย์นะครับ เราจะไปเยี่ยมท่านกันครับ ตอนนี้ระหว่างทางเนี่ยเราก็จะมาสัมภาษณ์คุณ ตี้กิติศักดิ์นะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็ไอหลวงพี่คนนี้แกชื่ออะไรนะ
พี่อะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน
เออไม่เป็นไร ก็คือหลวงพี่เนี่ยแกเป็นแกเหมือนกับเป็นแฟนเป็นแฟนคลับเหมือนกับเป็นแบบคนที่แกคือแกกินเบอร์หนึ่งแล้วก็แกก็คือดีมากแล้วแกก็ได้แนะนำให้ลูกศิษย์ลูกหาใช่ป่ะ
อ่ะ
แล้ววันเนี้ย
ใช่
แกเนี่ยอยากจะให้เราเนี่ยไปสัมภาษณ์ลูกศิษย์คนนั้นที่กินแล้วดีเพราะแกบอกว่ามันมี story ที่น่าสนใจ ใช่ไหมแล้วแกก็ติดตามเราอยู่ตลอดมีคลิปใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยใช่ไหมที่แกบอกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แกบอกว่าขอคลิปใหม่ๆแกอยากดูแกอยากจะให้ส่งให้ลูกศิษย์ลูกหาเขาดู
อืม
แกก็เลยเราก็เลยจะไปหาแกหลายครั้งแล้ววันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยไปสัมภาษณ์จะไปสัมภาษณ์แก
อืม
ก็จะเอาสมุนเบอร์หนึ่งสมุนไพรเราไปถวายท่านด้วย นะ แล้วก็ในระหว่างทางเดินทางวันเนี้ยเราก็คิดกันว่าเอ๊ะ วันแรกๆที่เรา เริ่มต้นเนี่ย นึกถึงวันแรกๆเนาะวันแรกๆตอนนั้นก็
อ่ะ
ครั้งแรกที่เราออกเยี่ยมลูกค้าเนี่ยเรา ไปเจอลูกค้าคนหนึ่งที่แกเป็นมะเร็งไว้อยู่คลองอยู่คลองสิบห้า แกเป็นมะเร็งตับอ่อน
ลูกค้าคนแรกเลยนะ
เออคนแรกเลยที่เราไปลงไปเยี่ยม
อืม
คือพอดีมันมีทีมงานเซลล์ของเราเนี่ยเขาเขาไปทำตลาด แล้วเขาก็กลับมาเล่าให้ฟังว่าลูกค้าตรงกลุ่มคลองสิบห้าเนี่ยเขากินกันดีมาก ก็เลยเอาทีมช่างกล้องไปไป ไปเยี่ยม
อืม
แล้วก็ไปเจอคนหนึ่งแกชื่อนิมาเรียมแกเป็นอิสลาม
อืม
แกบอกแก เป็นโรคมะเร็งตับอ่อนเนี่ย คือแบบ นั่งเนี่ยก็ต้องนั่งพิงนะนั่งเองไม่ได้นะแล้วก็กินข้าวเนี่ยต้องกินข้าวต้มแล้วก็ต้องมีญาติเนี่ยคอยป้อนให้
อืม อืม
แล้วแกก็ต้องคอยเลี้ยงหลานอยู่คนหนึ่งตอนที่แกยังแข็งแรงพอเป็นมะเร็งปุ๊บเลี้ยงไม่ได้แกก็ต้องส่งหลานเนี่ยกลับไปอยู่ที่โคราชให้พ่อแม่เขาดูแลเอง แล้วมีวันหนึ่งน้าเขาเนี่ย กินเบอร์หนึ่งแล้วดีเขาก็เลยซื้อไปให้หลานเขาคนเนี้ยที่มาเรียมเนี่ยกิน พอลองกินปุ๊บ ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนกลายเป็นคนปกติอ่ะ สุดท้ายแกก็เอาหลานกลับมาเลี้ยงได้
มะเร็งเนี่ยนะเป็นปกติเลยใช่ไหม
เป็นมะเร็งตับอ่อนคือแบบตอนนั้นน่ะ
อืม
รู้สึกตื่นเต้นขนลุกตลอดเวลาที่สัมภาษณ์เลยหลังจากนั้นเนี่ยคือวันนั้นน่ะเป็นวันที่ผมเนี่ย ตั้งตั้งใจว่ากูจะทำธุรกิจเนี่ย ให้ประสบความสำเร็จ เพราะว่า เอ่อเห็นคนเขามีชีวิตรอดได้อะจากสมุนไพรตัวเนี้ย ก็เลยตั้งกันในใจว่า เราจะทำงานนี้ให้เป็นภารกิจแห่งชีวิต แล้วมันก็กลายมาเป็นสโลแกนของเบอร์หนึ่งสมุนไพรก็คือเบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิต หมายถึงว่า เป็นภารกิจในชีวิตในการช่วยชีวิตคน
อื ม
อ่าแล้วเราก็เป็นนโยบายที่ผมเนี่ย ออกมาเยี่ยมลูกค้า อยู่ตลอดเวลา ก็คือเป็นงานประจำเป็นงานเป็นงานหลักของผู้บริหาร แล้วสิ่งที่เราได้ก็คือ เราได้กำลังใจกลับมาทุกครั้งที่เราออกเยี่ยมลูกค้าเพราะเราเห็น คนเคสแบบนี้เยอะมากเลยที่เขาดีมีชีวิตที่ดีขึ้นจากสมุนไพรของเรา
อืม
ว่าแต่ละคนเนี่ย เขา เวลาเขาเป็นโรคเนี่ย เขาจะพยายามหาทุกสิ่งทุกอย่างทุกวิถีทางเพื่อที่จะ ให้เขาหายไปฝังเข็มจะไปนวด หรือจะไปหายาต้มยาหม้อวัดไหนดี หมอไหนดี เอ่อคนเข้าทรงอะไรที่ไหนดีเขาไปทุกที่เลยนะ
อืม
บางคนเป็นมาเป็นสิบปีอย่างเงี้ยมุมไหนของประเทศเขาไปทั่วหมดแต่เขาก็ไม่เคยหาย แต่พอเขาได้ลองเบอร์หนึ่งเนี่ย เขากลับดีขึ้นอ่ะ
อืม
อันเนี้ย คือคุณเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะคุณเนี่ยคือคนที่กำลังถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่เริ่มจากการที่สนใจแล้วก็เอามาเป็นตัวแทนใช่ไหม
ใช่ครับผม
พอเป็นตัวแทนแล้ว ผมก็พาคุณเอกเนี่ยไป ไปเจอลูกค้า
ครับ
รู้สึกไงเล่าให้ฟังหน่อยตอนนั้นที่แบบไปเจอลูกค้าแรก
ก็ตอนแรกก็ ก็บอกตรงๆว่าตอนแรกก็เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะเพราะเรายังไม่เคยไปหาลูกค้าเนาะ
ๆก็เฉยๆใช่ไหม
ก็เฉยๆว่าเออ แต่เวลาไปเจอเคสแรกเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าเออโอเคมันใช่นะเพราะว่าไม่ได้มีสคริปต์ให้ลูกค้าไงทุกอย่างที่ที่ลูกค้าพูดเนี่ยก็คือพูดจริงๆลูกค้าบอกจริงๆไม่มีการเตรียมไม่มีการอะไรเลยเงี้ย
ไม่มีการเตรียม ผมไปด้วยกันนี่ใช่ไหมเออ
อ่าใช่เพราะว่าเรารู้เราไปด้วยกันเดินทางด้วยกันมาตลอดนะครับ
เออ
แต่ครั้งแรกที่ไปเราก็ตกใจเอ๊ะ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่ามันดีขนาดนั้นเลยเหรอทำไม กินแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นกินมาหลายอย่างไม่ดีขึ้นแต่กินอันนี้แล้วมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเออตอนแรกเราก็เออมัน
เออ เออเออเออ
มันดีขนาดนั้นเลยเหรอแต่ว่าพอไปเจอลูกค้ารายแรกก็บอกว่า
เออ
มันดีจริงๆไม่ได้อวยไม่ได้โม้
เออ
ลองมาเยอะแล้วแต่ตัวนี้มันดีเราตั้งอันนั้นมาแล้วก็บอกว่าโอเคเลยตัวเนี้ยใช้ได้
เออ อืม อืม
แล้วก็พยายามจะสื่อสารออกไปนะฮะ จาก คนอื่นเนี่ยเออโอเคมันดีจริงแล้วเราก็
เออ
เริ่มทำมาด้วยกันนะครับ
แล้วที่บ้านก็กินกันทุกคนเลยตอนนี้
อ่าที่บ้านตอนนี้ก็เริ่มกินทุกคนเลย
เออ
คือตอนแรกเนี่ยยังไม่กล้าบอกว่ามัน มันเป็นยังไงนะเพราะว่าความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
เออ
เพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเราให้อาหารเสริมไปเนี่ยเขาจะแอนตี้ไว้ก่อนเลยว่าเออ มาหลอกขายหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยอืม
อืมเพราะมันมันเต็มท้องตลาดไปหมดอ่ะ
ใช่ ใช่อันดับแรกเนี่ยตอนนี้ก็คือทุกคนระแวงหมดเลยว่าคือข่าวมันออกมาเยอะนะครับว่า กินแล้วมัน มันเป็นมะเร็งมันเพิ่ม
มีสารสเตียรอยด์
สารสเตียรอยด์อะไรประมาณเนี้ย
อ่าแบรนด์ดังๆในทีวีก็โดนจับโดนอะไรกันเยอะแยะโฆษณาเกินจริง
ใช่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 งี้เราก็เลยแบบ คือเราแนะนำก่อนไงแต่ว่าพอดีมันก็มีบางคนที่แบบว่าไม่เชิงต่อต้านเนี่ยแต่แบบว่าต้องคิดก่อนว่ามันมันมันดียังไงมีข้อมูลอะไรไหมอะไรประมาณเนี้ยคือต้องหาข้อมูลก่อน
เออเออ อย่างแม่อย่างแม่คุณเอกตอนแรกก็
ก็ไม่กล้ากินแต่ว่า
เออ ตอนนี้กินติดเลยนะ
ตอนนี้กินดีนอนหลับดีเพราะปัญหาของเขาคือนอนไม่หลับพอนอนไม่หลับเนี่ยเรารู้สึกว่ามันเวียนหัวแรงไม่มี
เออเออ
ก็เลยลองแนะนำให้แม่ไปทาน ทานวันแรกอ่ะโอ้โห แม่บอก
ปั่นป่วนนะ
ปั่นป่วนเลย
เมื่อกี้เพิ่งคุยกับแกมา
ไป เออเป็นอะไรเงี้ยคือมันเหมือนเป็นการกระทุ้งพิษไง
อ่า
ปุ๊บมันปวดหัวขึ้นเพลียขึ้นอย่างเงี้ย
อืมอืม
เหมือนแล้วอยู่ดีร่างกายเป็นอะไรวะแล้วแกก็เลยหยุดทานไง พอหยุดเสร็จปุ๊บแล้วบอกว่าจะกลับมาทานดีไหมเราก็บอกว่า
อ่า
ดีทานต่อเนื่องเลยเพราะมันอ่าเพราะมันเป็นการกระทุ้งพิษ
เราก็เชียร์ อ่า
พอผ่านไปได้สักพักหนึ่งสักอาทิตย์หนึ่งตอนนี้เริ่มติดแล้วเพราะว่าอะไรเพราะมันนอนหลับสบาย
อ่า อ่า
พอนอนหลับสบายมีเรี่ยวมีแรงเงี้ยเดินไปไหนมาไหนคล่องขึ้น
เออเออ
อย่าง
เดี๋ยวกลับไปสัมภาษณ์แกอีกทีนะ
เอออย่างญาติบางคนก็บอกว่าแข็งแรงขึ้นนะไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยเออ
เออ เมื่อกี้ผมเห็นกล่องกล่องที่กินเสร็จแล้วนะกล่องวางอยู่เต็มหน้าบ้านเลย
อ่ามีเต็มมีเยอะก็กินไปเรื่อย
เออแสดงว่ากินมาเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
ๆใช่ใช่
อืม
ครับ โอเค
แล้วก็เดี๋ยวนะหลังจากนั้นน่ะพอพอเริ่มมั่นใจขึ้นแล้วแบบ คือคุณเอกก็มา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 ร่วมทีมกับเบอร์หนึ่งเลยนะ
อ่าใช่ครับผม
มาเป็นทีมหนึ่งในการทำโฆษณาให้กับเบอร์หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ก็ มีความจากคนที่ อ่าไม่ค่อยเชื่อมั่นก็เฉยๆ
สาย
ก็มาเป็นทีมเดียวกันเพราะว่าเกิดจากความเชื่อมั่น
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เออแล้วตอนเนี้ยรู้สึกยังไงกับเบอร์หนึ่งอะที่มาได้มาร่วมทีม
ก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าใช่ใช่เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายใช่ปะ อ่า
เพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้หลอกไม่ได้ เชิญชวนอะไรนะเพราะคือเราต้องการให้คนหายจริงๆไงฮะ
เออ
เพราะบางคนเนี่ยเรารู้จากลูกค้าที่เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาต้องการจะ เจอจริงๆของที่ดีกินแล้วดีขึ้นกินแล้วหายอย่างเงี้ยซึ่งลูกค้าพวกเนี้ยเขาจะหามาเรื่อยๆแต่บางคนเนี่ยไปหายาต้มยาหม้อซึ่ง
อืมอืม กินแล้วโอ้โหเป็นโรคไต
มันมัน มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอะเราก็ไม่เชิงว่ามันมีพิษมีอะไรนะแต่เราไม่รู้แหล่งที่มาว่ามันใช้อะไรในการผสมบ้างใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอะไรประมาณเนี้ยบางคนแบบ
อ่า เออ
กินจนเป็นโรคไตเป็นโรคอะไรขึ้นมาไง
อืมแทนที่จะหายกลับกลายเป็นโรคซ้ำซ้อนก็ไปอีก
อืม ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งพวกนั้นน่ะมันไม่มีอย.ไม่มีมาตรฐานไง
อืม
ไม่มี ออร์แกนิกอะไรในการรับประกันไงว่าเออเขาทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม อืม
เอออย่างยาต้มยาหม้อเงี้ย
แต่พวกนั้นเขาขายเขาได้นี่ก็ถือว่าเก่งนะ
อันนั้นก็ก็คืออาอาจจะแบบว่ามีคนกินแล้วมันหายมันดีขึ้นอย่างเงี้ยเขาก็บอกต่อ
อืม
แต่ว่าแต่ละครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมมันมีอะไรบ้างนะครับ
อืม
อืมก็ประมาณเนี้ย
อ่ะ
อ่ะต่อ
โอเคก็ พอหลังจากเมื่อกี้เล่ากลับไปถึงเคสที่เราไปเคสแรกใช่ป่ะ
อ่าเคสแรกเลย
เราก็ ทำแบบนั้นพัฒนากันมาเรื่อยๆ จนตัวตนตัวเรามีตัวอย่างลูกค้าที่กินแล้วเห็นผลเนี่ยเยอะมากจากการที่เราไปเยี่ยมลูกค้ามาตลอดระยะเวลาหลายปี
อืม
นะเรา ผมมั่นใจนะว่าเรามีตัวอย่างลูกค้าที่ใช้แล้วเห็นผลเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดเลย
อืม
ก็เคยถามกับทีมงานเรานะว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาไม่มีลูกตัวอย่างลูกค้าเยอะแบบเราวะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมเรามีเยอะอ่ะ
อืม
ก็ก็บางคนก็สันนิษฐานวิเคราะห์กันว่า อาจเขาอาจจะไม่มีลูกค้าที่ที่กินแล้วประทับใจแบบเราก็ได้
อืม
ใช่ไหมเออก็คงจะจริง อ่ะตอนนี้เราก็มีความสุขกับการที่ได้ออกมาเยี่ยมลูกค้า
อ่า
แล้วสิ่งที่เราได้คือเอาลูกค้าที่ใช้เราเห็นผลก็มาใช้ยิงโฆษณา นะลูกค้าเห็นแล้วก็คือสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่า ลูกค้าที่ซื้อสินค้าเราเนี่ยเขาเห็นโฆษณาครั้งแรกปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาซื้อเลยอ่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะถามทุกครั้งเราจะให้ทีมงานถามทุกครั้งว่า เอ่อทำไมถึงซื้อ เห็นมากี่ครั้ง
อืม
ส่วนมากเลยนะ ก็คือเห็นปุ๊บแล้วเขาซื้อเลยก็บอกว่าเห็นแล้วแบบอ๋อเคสนี้เหมือนเขา
อืม
แล้วก็ดูแล้วพูดแบบ ไม่ไม่ได้สร้างภาพเพราะว่า
ใช่
คือการที่เราเขาพูดแบบถูกชี้นำให้พูดกับ พูดแบบพูดเองประทับใจจริงๆเนี่ยมัน inner เนี่ยมันต่างกันไง
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่ สุดยอดสำหรับเบอร์หนึ่งสมุนไพร
อ่า
เนี่ยมีลูกค้าโทรเข้ามา ไม่ปิดปิดปิด